ครับอ่า
ภูริวัฒน์ครับผม เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นี่ยังไม่จบเกมเลยเกือบแสนแล้วนะครับ โอ้ทำอะไรครับพิเศษที่แตกต่างจากอีกสองท่านครับผม
ครับ จริงๆคล้ายๆกันเลยนะครับก็จะเน้นเก็บแผนเกษียณนะครับแล้วก็
อืม
จริงๆเปิดมาช่วงแรกเนี่ยเป็นอ่าระยะรุ่งเรืองเนี่ยเราจะเห็นว่าอสังหาเนี่ยแพงมากหมื่นสอง
อ่าครับ
นี้ แน่นอนว่ามันต้องมีถดถอยแล้วก็ตกต่ำก็ค่อยมาช้อนตอนตกต่ำครับซึ่งราคาก็ลงมาเยอะมาก
อ่า
ครับ
อืมก็เลยไปพยายามซื้อในช่วงนั้นเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ไปซื้อพวกกองทุนเพิ่มครับอย่างเจ็ดสิบสามสิบแล้วก็ตราสารทุนเนี่ย
อืม โอเค
ตราสารทุนเนี่ยก็ลงมาห้าเท่า อ่าเจ็ดสิบลงสี่เท่าซึ่งจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะช้อนที่ดีครับ
อืมครับ อืมอยากจะตอบยังไงกับพวกที่เขาตอนที่เอ่อฟังเอ่อตัว อะไรนะครับที่ปรึกษาประกันหรือว่าที่ปรึกษาการเงินนะครับของ Praxis ที่เขาแนะนำให้ซื้อกองทุนพันธบัตรรัฐบาลตอนนั้นนะครับมันดีหรือไม่ดียังไงตอนที่เขาแนะนำแล้วพอมันมีการเปลี่ยนวัฏจักรธุรกิจเนี่ย
เออ
แล้วควรต้องทำยังไงครับสมมติต่อไปนี้ตอนนี้มันอยู่ตกต่ำใช่ไหมครับอ่ะ
จริง ครับจริงๆตอนตอนแนะนำเนี่ยผมก็ได้ซื้อเข้าไปครับแต่ว่าพอเปลี่ยนวัฏจักรเนี่ยราคา
บอกเขายังไง
ราคาเพิ่มมาไม่เยอะแต่เราก็ขายเลยเพราะว่า
อืม
ถ้าเราจำราคาตอนรุ่งเรืองได้เนี่ยตอนนี้มันตกถดถอยมาตกต่ำแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวมันอาจจะต้องกลับไปรุ่งเรืองทีเนี้ยถ้ากลับไปรุ่งเรืองเนี่ยราคามันแค่พันห้าเองเพราะฉะนั้น
อ่า โอเค
จังหวะนี้แหละคือขายได้ถึงจะกำไรไม่เยอะก็ตามผมก็ขายไปเลย
ใช่
ครับผม
คุณภูริวัฒน์พอจะรู้ไหมครับว่าถ้ามองมันรุ่งเรืองปุ๊บเนี่ยมันทำไมถึงมูลค่ามันต่ำลงนะ
รุ่งเรืองอ่าพวกธุรกิจต่างๆการลงทุนต่างๆมันเติบโตเยอะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงต่ำยิวน้อยเพราะฉะนั้น
อืม
ราคามันก็เลยไม่แพงครับคนในยุครุ่งเรืองเนี่ยคนก็จะหันไปลงทุนอย่างอื่นมากกว่าครับผม
อ่า ใช่เลยครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องเป๊ะเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณภูริวัฒน์ครับอ่ายินดีด้วยครับสำหรับอันดับหนึ่ง
อ๋อเมื่อเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้โดนโควิดไปหกหกเดือน
ครับ โอ้โหหกเดือนมีประกันกี่แผนครับ
ครับ มีประกันสามแผนนะครับ
โอ
ก็ยังช่ว้ยได้ครึ่งหนึ่ง
สามแผน เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้โหนี่ขนาดเจอไปสามเดือนนะโอ้โหยังไม่เป๋เลยก็
ครับ เกือบ
ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
<laughs> โอเค